สวัสดียามเย็นๆค่ะเพื่อนๆ ลมเย็นมากเลย ตอนนี้นิชาสตอรี่จะพาเพื่อนๆมาชม ทะเลยามเย็นที่แหลมแม่พิมพ์นะคะ สวยมากเลยค่ะวันนี้น้ำลงด้วยนะคะ แต่ตอนนี้คือนี่ค่ะ ต้นมะขามต้นนี้นะ น่ารักเชียว ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ พาไปเดินเล่นกัน ชิลมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่สองข้างทางฝั่งนู้นก็จะ ต้นไม้เยอะนะคะ ต้นไม้เยอะ เฟื่องฟ้าจ้า เฟื่องฟ้าเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมต้นไม้กันไปก่อน ชมวิวฝั่งนู้นนะคะ ชมวิวฝั่งนู้น เดี๋ยวค่อยชมวิวทะเลนะคะนี่เฟื่องฟ้าอีกต้นหนึ่งต้นที่สองแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ยามเย็นนะคะ พาเด็กๆเขาจะมาถ่ายรูปกันนะคะ เราก็เลยมาเก็บบรรยากาศด้วย เฟื่องฟ้าสวยๆค่ะดูสีเข้มๆนะคะต้นนี้สีเข้มๆเลย ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ หันกล้องให้ดูทะเลแล้วนะคะ180 องศาไปกันเลยค่ะ ว้าวนี่เพื่อน วันนี้น้ำลงค่ะเพื่อนๆน้ำลง ค่ะแสงพระอาทิตย์ใกล้จะตกอยู่ฝั่งนู้นแล้วค่ะ ถ้าเราอยู่ที่เตยงามก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกนะคะ แต่วันนี้เรามาอยู่ที่แหลมแม่พิมพ์นะคะ มันก็จะได้วิวอีกแบบนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ ดูค่ะ ดูน้ำลงสิคะเพื่อนๆน้ำลง นั่นค่ะเด็กๆเขามา เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นกันสักนิดนึง เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เด็กตัวจิ๋วๆไหมคะน่ะ ซูมให้ดูเรือนะคะ ดูเรือดูเรือ น้ำสีฟ้าฟ้าสวยเลยค่ะวันนี้ น้ำสีฟ้าฟ้าสวยเลยนะคะ เพื่อนเคยเห็นทะเลตอนน้ำลงไหม เป็นเช่นนี้แหละค่ะ ปกติน้ำก็จะขึ้นมาถึงแนวเห็นไหมคะ เห็นแนวตะไคร่น้ำสีเขียวนะคะน้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยแต่ว่าวันนี้น้ำลงนะคะ นู่นค่ะพระอาทิตย์อยู่หลังต้นมะขามต้นนู้นเลย ตรงนู้นนะคะ แหลมไม้น้ำที่เคย ถ่ายให้ดูไกลๆตรงนู้นนะคะนู่นค่ะวันนี้ เขาพ่นน้ำด้วยนะคะ มาน้ำเขาพ่นน้ำด้วยนะคะหนูนะเห็นไกลๆลิบๆแต่วันนี้เก็บบรรยากาศที่แหลมแม่พิมพ์มาฝากนะคะ ที่นี่ฝั่งนี้ก็จะ เรือจอดค่อนข้างเยอะนะคะให้ดูเรือนะคะ เรือประมงจอดเยอะค่ะเรือประมง โอ้ ค่ะ สวยค่ะ บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะคะเพื่อนๆค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีต้นสักต้นมะขามลีลาวดีนะคะ บนนั้นก็จะเป็นบ้านพักข้าราชการทหารชั้นผู้ใหญ่นะคะ สวยงามมากๆ ถนนเส้นนี้ถ้าเราขับ ชมวิวก็จะสวยมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศกันเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นิชาสตอรี่พาชมเพลินด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ